สวัสดีครับผม ผมต่อนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของ Switch อีกเช่นเคย คลิปนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันครับ เป็น Need for Speed Hot Pursuit ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ มันแปลว่าไล่ล่าครับ Pursuit อะไรสักอย่างนี่แหละ สำเนียงมันก็พูดยากเหลือเกิน ตอนนี้ก็ปล่อยมันดาวน์โหลด Data ไปก่อนครับ น่าจะอัปเดต ข้อมูลของมันอะในเกม เกมนี้เนี่ยมันเล่นออนไลน์ได้นะ ผมเห็นที่เขาเล่นใน YouTube อะครับ มันออนไลน์ได้ แต่ต้องสมัครออนไลน์ของ Switch ก่อน ถ้าไม่ได้สมัครออนไลน์ Switch เนี่ย เล่นออนไลน์ไม่ได้ ก็ต้องเล่นอยู่คนเดียวครับ แต่เล่นคนเดียวดีกว่า ไม่ต้องไปแข่งกับใคร เปลืองตังค์ครับ ต้องสมัครอีกเล่นออนไลน์อะ เดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าภาพเนี่ย จะชัดขนาดไหน ผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันเนี่ย นี่ก็เริ่มเล่นครั้งแรกนะครับ ถึงได้ต้องมารอมันโหลดเนี่ย ไปครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่โหลดเสร็จเลยดีกว่า เดี๋ยวคลิปยาว เอาไว้ดูตอนเล่นดีกว่าอ่าครับ พออัปเดตเสร็จ มันก็เข้าเลย ไม่ทันได้จิ้มเข้าเลยครับ เดี๋ยวลองดูไตเติลเกมก่อน มา เดี๋ยวเรามาลองเล่นกัน มาต่อกันครับ เมื่อกี้ลืมรหัส อี เอ ครับ เข้าไม่ได้ ต้องไปขอรหัสใหม่ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ สมัครไว้นานมากแล้ว อี เอ เนี่ย
Welcome to Autolog, the connected heart of Need for Speed Hot Pursuit.
แล้วก็ไม่ได้เล่นมา ห้าหกปีแล้วครับเกมเนี่ย
Autolog puts friends at the center of your game, allowing you to easily connect, compare, and compete with all your friends playing Need for Speed.
ลืมสิครับรหัสอะ
Hot Pursuit Online is where you connect and compete with up to seven other players, earning bounty towards your cop or racer careers. Head into Seacrest County to earn bounty and progress your career as either a cop.
เราเล่นเนื้อเรื่องเลยครับ เพราะว่าไม่ได้จะสมัครออนไลน์
Seacrest County has become the ultimate place to speed, a playground for the most exotic cars and drivers in the world. But this is not a lawless place. Constant competition has led to the creation of the world's fastest police force, Seacrest County Speed Enforcement. The S C P D spare no expense to redline it all the way and make you pay. Every day, new drivers still show up and attempt to tame Seacrest County and outrun the law. The pursuit for the ultimate drive starts here. Which side are you on?
Entry in the Roadsters Reborn race event is confirmed. In this showcase event, you will unleash the true potential of the Roadster as you compete against other drivers in a race along the Seacrest County coast.
เดี๋ยวผมปิดเสียง เพลงก่อนดีกว่า
Use your driving skills to outmaneuver the opposition and take a medal.
ลืมปิด เสียงเพลงเลย
Your reputation is measured in wanted levels.
เดี๋ยวงานมาอีก
Currently, you are not registering much activity and are classed by the S C P D as a level one speeder.
This race has restricted entry requirements. You can choose any of the available cars to drive in the race. Some cars are locked at this time and will become available as you increase your wanted level.
Porsche engineers have realized a long-held dream. The dream of a roadster that is more original, more sporty, and more liberated than ever. By taking an idea back to the basics, the Boxster Spyder is based on a pure, lightweight design with no comfortable X.
มาเดี๋ยวดูกันภาพมันจะชัดหรือเปล่า แล้วมันเล่นยังไงวะเนี่ย คันเร่งน่าจะตรงนี้แหละ น่าจะ แซด อาร์ เนี่ยคันเร่ง ใช่เลย คันเร่ง แซด อาร์ ภาพสวยอยู่นะครับ แล้วปรับมุมกล้องไงเบรกยังไงเนี่ย โอ้เบรกตรงนี้ แล้วมุมกล้องปรับตรงนี้ นี่เปิดไฟเหรอ นี่อะไรเนี่ย ภาพสวยอยู่ครับ โอเคเลยอะ แจ๋ว แล้วในตัดกดยังไงเนี่ย อันนี้น่าจะคัด โอ้ในตัดอยู่นี่ ในตัดตุ่ม A มาเดี๋ยวผมจะเอาจริงแล้วนะ เริ่มใหม่ก่อน อะไรวะ ไปดิ ทำไมรถมันแรงจังวะเนี่ย เลยเลยทางลัด จะเร็วหรือจะช้าวะเนี่ย ไม่น่ามาเลยกู เอ้านำเฉย อ้าวชนะอีก ครับเกมก็ภาพชัดใช้ได้เลยสวย แจ๋วครับ เป็นอีกเกมที่น่าเก็บ Need for Speed ปลดล็อก อาร์ เอ็กซ์ แปด ไม่รู้ว่ามันแต่งรถได้หรือเปล่านะ ผมคงเอามาแค่ทำคลิปแค่นี้ครับ รีวิวให้ดูว่าเกมมัน ความละเอียดชัดหรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องกลับไปเล่นเซลดาอย่างเดิม เพราะว่าเซลดายังไม่จบเลย ผมว่าแผนที่มันก็กว้างอยู่นะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นเกมอะไรอีกก็คอยติดตามชมครับ ที่ช่องผมได้